ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดมากๆเลยนะคะ ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นรูปกันอยู่แล้วเนาะว่าจะมารีวิวอะไร ซึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ ที่ชื่อว่ารีวิวของแพง แต่ว่าหลายคนอาจจะแบบงงว่าเฮ้ยมันของแพงตรงไหนสำหรับตัวปาล์มนะคะ ถ้าใครที่ติดตาม channel ของปาล์มมาแบบปี 2 ปีก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่า channel ของปาล์มเนี่ยจะเป็นการเสนอสินค้าเสนอเมคอัพที่มันเป็นราคาที่หลักสิบหลักร้อยราคาที่แบบตลาดนัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ถูกใจชอบอกชอบใจกันพอสมควรนะคะ แต่ทีนี้ก็ยังมีพี่ๆน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่ก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงของเครื่องสำอางราคาหลักสิบหลักร้อยแบบพวก Sivanna Color ODBO mistine หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอยู่ในลักษณะที่เป็นคนที่ใช้ counter brand นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ต้องการการรีวิวที่แบบอาจจะถูกใจรีวิวแบบปาล์มในลักษณะที่เป็นของถูกและดี แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอแบบว่าพูดถึงเรื่อง counter brand เครื่องสำอาง counter brand วันนี้มันก็เลยแยกนะคะคอนเทนต์ออกมาเป็นรีวิวของแพง ซึ่งของแพงเนี่ยของปาล์มก็คือจะราคา 1,000 up นะคะ ก็คือ บางท่านน้องๆนักเรียนน้องๆนักศึกษา ไม่ได้มี budget แพงอะไรมากเงี้ย 1,000 บาทหรือ 500 บาท บางคนเขาก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมันจะซื้อดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยแยก category ให้ชัดเจนนะคะ อะไรที่เป็นรีวิวของแพงก็คือจะราคา 1,000 บาท up ก็คือ 1,001 บาทก็ถือว่าเป็นรีวิวของแพงแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มันก็จะมารีวิวเป็นรองพื้นตัวหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยถูกอกถูกใจชอบเป็น my fav มากๆเลย แต่ว่าตัวปาล์มเนี่ยเพิ่งเคยได้ใช้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้ปาล์มได้มีโอกาสใช้หลายตัวของเขามาแล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบแหละ แต่ว่ารองพื้นเนี่ยยังไม่เคยใช้ วันนี้นะคะปาล์มก็เลยจะมารีวิวเจ้ารองพื้นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือรองพื้นจาก MAC นะคะ ที่ชื่อว่า Studio Fix Fluid นั่นเองนะคะ สีที่ปามซื้อมาคือ NC20 อันนี้คือกล่องของเขานะคะ แล้วก็เขามี SPF ด้วย 15 เท่าไหร่ 15 เฉยๆ ไม่มี PA บวกบวกบวกใดๆนะคะ แพคเกจจิ้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะ หมุนฝามาเนี่ยมันจะไม่มีหัวปั๊มนะเราจะต้องใช้การเท ซึ่งสำหรับตัวปาล์มมันก็ถือว่าไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรมากมายนะคะ คือตัวนี้นะคะปาล์มได้มีโอกาสรีวิวเป็นแบบ real time ไว้ใน Facebook ก็คือรีวิวจ้า by Pamalee8 นะคะปาล์มอยากให้ทุกคนไปติดตามทาง Facebook มากเลย เพราะว่าเวลาปาล์มรีวิวอะไรปาล์มจะรีวิวแบบ 3-4 วัน แล้วก็คือจะลงผลให้ดูทุกๆวันว่าใช้แล้วเป็นยังไงใช้กับแป้งนี้แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอแบบว่า วิดีโอ แนะนำให้ไปติดตามในแฟนเพจเพราะว่าในแฟนเพจเนี่ยมันจะ real time แล้วมันจะรีวิวอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เป็นการพูดคุยกันมากกว่าในตรงนั้น แล้วก็จะแบบว่ามันจะถึงปาล์มมากกว่าแบบใน YouTube อะเนาะ คือปาล์มลงกันแดดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าจริงๆอ่ะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ก็คือตรงนี้จะมีรอยสิวนะคะ มีกระตรงนี้ด้วย เนี่ยจะเห็นกระนิดหน่อยนะคะ มีรอยสิวนะคะ เป็นรอยสิวแบบแดงๆดำๆที่มันยังแบบค้างๆบนใบหน้า ซึ่งก็คงต้องแบบว่ารักษากันต่อเนื่องยาวนานนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปามจะใช้เจ้ารองพื้น MAC ตัวนี้กับฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำจะเป็นอะไรก็ได้ Beauty Blender เป็นของ Real Technique หรืออะไรก็ได้นะคะสำหรับตัวปามก็คือจะเหยาะออกมาประมาณหนึ่งนะคะ คือไม่รู้จะเห็นกันไหมว่าปามเหยาะออกมาประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้อยากเหยาะออกมาเยอะนะคะ แล้วก็ใช้กับฟองน้ำเลย สัมผัสแรกที่แตะบนใบหน้าทุกๆวันคือแอลกอฮอล์แรงมากอะกลิ่นแอลกอฮอล์คืออึบ มากๆเลยถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์นี่ก็คงต้องข้ามไปอะนะ แล้วก็ตัว NC 20อะ พอดีผิวปาล์มนะคะ คือตอนแรกอะปาล์มคิดว่าตัวเองอยู่ใน NC 25 หรือแต่ก่อนนะสมัยแบบเป็นนักเรียนอะเป็น นักศึกษามหาลัยเนาะเราจะต้องตากแดดตากลมอะไรเงี้ยจะอยู่ใน NC 30 ด้วยซ้ำนะคะ แต่พอเหมือนแบบพอมาทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยวันๆไม่ได้ตากแดดอะไรเลย ก็จะขาวขึ้นนะคะ ดูดิมันมีความเป็นความโทนเหลืองนะคะ ซึ่งมันก็จะพอดีเหมาะเจาะกับผิวปาล์มแล้วก็พอดีเหมาะเจาะกับผิวคนไทยนะคะ ปาล์มได้ลองแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ปาล์มรู้สึกว่า work ด้วยมือหรือ work ด้วยแปรงปาล์มไม่ชอบปาล์มรู้สึกว่า finish มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วเราก็เลยชอบใช้เป็นฟองน้ำนะคะ มากกว่า ว่ามันเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบว่าให้ความบางเบาอะไรเงี้ยหลายๆคนน่ะอาจจะคิดว่าปาล์มใช้เยอะแต่ปาล์มไม่ได้ใช้เยอะนะปาล์มใช้นิดเดียวแล้วก็ทั่วหน้าประมาณนี้นะคะก็ลงไปทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเลยว่าพวกรอยดำๆแดงๆอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะหายลงไปเยอะเลยนะคะ ก็อาจจะมีรอยที่เนี่ยตรงนี้ที่มันจะมีความเหมือนแบบใหญ่นิดนึงเข้มนิดนึงก็จะปกปิดไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวของรองพื้นนะคะสำหรับตัวปาล์มรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่เป็น sheer to medium อะนะคะ อาจจะบิ้วไป full ได้แต่ต้องอีก layer หนึ่งอะแต่สำหรับตัวปาล์มรู้สึกว่าแค่นี้พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันให้การปกปิดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปาล์มก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยค่อยๆแบบกดลงไปทั่วผิวให้มันกลืนแบบว่า ไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ พวก base รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องให้เวลากับเขาในการลงนะคะ อย่าแบบ1 2 3แล้วไปอะไรเงี้ยเพราะว่าในระหว่างวันคุณจะเป็นคราบจะตกร่องเป็นขุยเนี่ยอยู่ที่การเกลี่ยตรงนี้แหละนะคะฉันใช้เวลาเลยบางคนแบบเกลี่ยเป็น 10-20 นาทีเกลี่ยไปเถอะเพราะว่าถ้ามันเป็นผิวมันกลืนกับหน้าเราแล้ว มันจะไม่มีอาการเป็นคราบนะคะหลังจากที่ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะปั๊มก็จะมาเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นอะไรก็ได้คืออยากจะบอกว่าใน 4-5 วันที่มันไม่ได้มีโอกาส ลองตัว MAC เนี่ยนะคะ ลองมาทั้งแป้งฝุ่น แป้งพัฟ แป้งผสมรองพื้น แป้งฝุ่นอัดแข็งคือลองหมดทุกอย่างนะคะ จนกระทั่งคือแบบ3วันแรกปามลองเป็นตัวแป้งผสมรองพื้น และแป้งเหมือนแบบว่าแป้งอัดแข็งอะไรเงี้ยแป้งฝุ่นอัดแข็ง แล้วหน้าก็ยังจะเป็นคราบอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะพูดกันในท้ายคลิป ทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะจำชื่อน้องไม่ได้แล้วตายแล้วตายแล้วก็คือน้องบอกว่าพี่ปามลองใช้กับฝุ่นสิแป้งฝุ่น ก็เลยอ่ะวันที่4ลองใช้กับแป้งฝุ่นแล้วหน้าไม่เป็นคราบเลยหน้าคือดีมากก็เลยแบบอ๋อตัวนี้ต้องใช้กับแป้งฝุ่นนะจ๊ะใช้กับแป้งพวกแป้งพับแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รอดต่อให้แป้งผสมรองพื้นอันนั้นใช้แปรงฝนแล้วก็ลงที่หน้าก็ไม่รอดนะเราต้องใช้กับแป้งฝุ่นอย่างเดียวแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะนะคะนี่เยอะไปแล้วเนี่ยนะคะโอเคค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เป็นลุคนี้นะคะดูเป็นสาวแบบผู้ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงรองพื้น MAC นะคะ Studio Fix Fluid อันนี้บ้างนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าผิวปาล์มนะคะเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางมันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะปาล์มก็เลยจะมีความมันที่เยอะมากขึ้นกว่าปกตินะคะแล้วก็ตัวปาล์มนะคะเป็นคนที่มีรอยสิวนะคะบางเบาไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่มีหลุมสิวนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเท่าที่ลองก็คือปกปิดได้นะคะสำหรับผิวปาล์มนะคะปกปิดได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะคือปาล์มเนี่ยไม่มีการใช้เขาเรียกว่าคอนซีลเลอร์นะคะลงเพิ่มนะเพราะว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะวันแรกของการรีวิวในแฟนเพจเนี่ยปาล์มใช้ตัวรองพื้น MAC คู่กับแป้ง Polly ซึ่งเป็น My Favorite ของปาล์มนะคะดูความใช้จริงนะคะตัวนี้เนี่ยมีความกันน้ำกันเหงื่อที่ดีมากๆแล้วก็ปกปิดดีมากๆนะคะแต่พอใช้กับรองพื้นตัวนี้แล้วไม่รอดเลยค่ะก็ปาล์มนะคะจะใช้คู่กับแปรงก็แล้วนะคะมันก็ไม่รอดนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยว่าหน้าเนี่ยมีการเป็นคราบที่หนักมากๆนะคะคราบร่องแก้มคราบที่หน้าผากคือไม่รอดเลยนะคะตลอดทั้งวันตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึง4ทุ่มนะคะแล้วก็แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือว่ารองพื้นเนี่ยหน้ามันไม่ drop ระหว่างวันนะคะแต่ว่าใช้คู่กับแป้งพอลลี่แล้วหน้าเป็นคราบแบบสุดสวิงลิงโก้เลยแล้วก็มาวันที่2นะคะปามใช้เจ้าตัว MAC นะคะคู่กับแป้ง Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้ยิ่งทำให้เป็นคราบเข้าไปใหญ่ค่ะคราบหนักมากแล้วก็เหงื่อไหลคือพาเอาทั้งแป้งพาเอาทั้งรองพื้นหายไปเลยนะคะคือแป้งตัวนี้ใช้คู่กับรองพื้น MAC แล้วเลวร้ายมากห่วยแตกมากต้องพูดเลยก็คือว่าไม่รอดเลยไม่ว่าหน้าจะเป็นคราบตรงแบบร่องแก้มจะเหงื่อไหลตรงข้างขมับแล้วก็รองพื้นหลุดไปเลยหน้าแบบหน้าเลวร้ายมากไม่รู้จะพูดยังไงคือคราบเยิ้มคือทุเรศมากทุเรศทุลังมากแล้วแต่ว่าเราก็ต้องรีวิวกันต่อไปนะคะ ส่วนวันที่ 3 นะคะปามใช้ MAC คู่กับแป้งบูเต้นะคะซึ่งก็เป็นแป้งที่ลูกรักของหลายๆคน ซึ่งก็เป็นลูกรักของปาล์มเหมือนกันนะคะก็ใช้กับพัฟที่เขามาให้นี่แหละ แต่ว่าก็ใช้ในปริมาณที่ปกตินะไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะมากจนเกินไปหน้าก็ยังไม่รอดอยู่ดี แต่วันนี้ยังดีกว่า 2 วันที่ผ่านมา หน้าเป็นคราบแต่ไม่ได้คราบจนน่าเกลียดนะคะ ก็คือปาล์มก็จะขึ้นรูปให้ดูเรื่อยๆนะว่าเฮ้ยมันยังเป็นคราบอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายเท่า Maybelline Fit Me Fit Me นี่คือไม่ พูดไม่ถูกเลยคืออึ้งมากที่เห็นหน้าตัวเองเพราะว่าคราบเยอะมากแต่ว่าบูเต้ทำให้ยังมีคราบอยู่แต่ก็น้อยสุดนะคะใน 3 วัน และพอวันที่ 4 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายปั๊มก็ใช้กับตัวแป้ง sivanna ตัวนี้ ซึ่งเป็น my favorite ของปาล์มมาเนิ่นนานยาวนานแล้วแนะนำใครทุกคนชอบหมดนะคะปาล์มใช้คู่กับ MAC ตัวนี้แล้วดีมาก คือขอบคุณน้องในแฟนเพจมากที่บอกพี่ปาล์มลองกับฝุ่นดี เพราะว่าตัวนี้ใช้กับฝุ่นแล้วมันดีเฮ้ยพอจับคู่กันแล้วมันดีมากดีในที่นี้คือหมายถึงว่าหน้าไม่เป็นคราบเลยนะคะ หน้าไม่เป็นคราบเลยแล้วก็อยู่ติดทนค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่ารองพื้น MAC นะคะไม่ให้การคุมมันนะคะ ใครที่หวังใจเรื่องความคุมมันตัวนี้ไม่ช่วยนะจ๊ะ แต่ว่าหน้ามันไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็หน้าจะไม่มีอาการมันเพิ่มเท่านั้นเองนะคะกันน้ำกันเหงื่อไหมไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือปาล์มเดี๋ยวจะขึ้นคอมเมนต์ที่น้องในแฟนเพจพูดกันนะคะว่าใช้กับแป้งตัวนี้แล้วดีนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยมันสวยสู้แสงสู้ไฟมากๆเลยพี่ถ้าแบบออกงานใช้ตัวนี้แล้วหน้านวลอะไรเงี้ยซึ่งก็ดียินดีกับน้องมากแต่ว่าส่วนตัวพี่แล้ว ยังไม่ถึงหน้าปากซอยเลยลูกคือเยิ้มย้อยเป็นคราบแล้วนะคะฉะนั้นพี่คงสวยสู้ไฟกับใครไม่ได้แต่วันนี้นะคะ เรามาอัดกันตรงที่มีไฟตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าของปาล์มคือไฟ ล้าน800 ร้อยดวงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยผิวมีความสวยนะ ปาล์มรู้สึกว่าพออยู่กับไฟแล้วมันสวยจริงอย่างที่น้องเขาบอกว่าเฮ้ยรองพื้นมันสู้แสงมันทำให้หน้าเราดูนวลดูสวยดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งมันสวยจริงฉะนั้นรองพื้นตัวนี้อย่างที่น้องคนนั้นบอกเลยว่าสวยสู้แสงนะคะ แล้วก็มีน้องคนอีกคนนึงบอกว่าพี่ปามใช้กับแป้งเจ้านางสิใช้กับแป้ง Aura Rich สิซึ่งพี่ไม่มี Aura Rich ตอนนี้คือหมดแล้วนะคะแล้วก็ไปใช้แป้งอื่นไม่ได้ซื้อต่อส่วนเจ้านางก็ไม่มีเหมือนกันนะคะคือต้องบอกว่าพูดถึงรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่เอาใจยากมากๆนะคะบอกตรงนี้ว่าเอาใจยากมากๆเอาใจยากในที่นี้หมายถึงว่าแกใช้กับแป้งอะไรก็ไม่รอดหรอฉันจะต้องมีแป้งแบบ1,800,000 ตลับเพื่อมาใช้คู่กับแกหรอซึ่งไม่ได้สิเนื่องจากว่าแกค่าตัวแพงมากนะจ๊ะสินสอดของนางนะคะปั๊มซื้อมาในราคาลด 10% แล้วยังอยู่ที่ 1,440 บาทที่เคาน์เตอร์ Mac นะคะที่Terminal 21 นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าแกค่าสินสอดแพงขนาดนี้แกจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีฉันแกจะต้องใช้กับแป้งอะไรแล้วรอดสิทำไมฉันจะต้องเรื่องมากไปเสาะหาแป้งเพื่อมาใช้คู่กับเธอฉะนั้นเธอ ฉันซื้อตัวเธอมาแล้วเธอจะต้องดีกับหน้าฉันสิอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความแบบวุ่นวายเอาใจยากมากนะคะเอาเป็นว่านะคะปามสรุปเลยก็แล้วกันนะคะรองพื้นตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับคนหน้ามันนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสวยสู้ไฟไปงานนะคะไปงานแบบที่จะต้องสาดแฟลชอะไรอย่างเงี้ยเหมาะนะคะเพราะว่าวันนี้ใช้ไฟแล้วรู้สึกว่าผิวสวยจริงนะคะตัวนี้ไม่คุมมันไม่กันน้ำไม่กันเหงื่อนะคะแล้วก็แต่ว่าหน้าไม่ drop ระหว่างวันใช้คู่กับแป้งฝุ่นดีที่สุดแป้งผสมรองพื้นแป้งฝุ่นอัดแข็งแม้ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งที่ใช้แปรงมาวนๆลงไปหน้าก็ไม่รอดให้ใช้แป้งฝุ่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนางต้องเลือกมากนะคะส่วนตัวปามก็ถือว่าค่อนข้างโอเคปามไม่เสียดายตังค์นะพูดตรงๆว่า 1,400 บาทที่เสียไปไม่เสียดายตังค์ค่ะเพราะว่าลองให้รู้เราอยากรู้เราต้องลองนะคะฉันก็จะไม่เสียตังค์ใดๆเลยนะคะแล้วก็มารีวิวให้น้องๆพี่ๆหลายๆท่านที่ต้องการการรีวิวที่แบบ เป็นลักษณะแบบปาล์มเป็นสไตล์ปาล์มอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปของปาล์มนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะซึ่งเป็นรีวิวของแพงจะยังไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแต่ก็จะพยายามทำออกมาในทุกๆเดือนก็แล้วกันนะคะอยากให้ปาล์มรีวิวของแพงตัวไหนก็บอกกันมาได้นะคะก็จะพยายามหาเท่าที่ budget เราจะพอเพราะเราก็เป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่เงินเดือนก็ไม่ได้สูงมากนะคะเดี๋ยววันนี้ลาทุกคนไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย